งานเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องกับการพิจารณาร่างกฎหมายประกันสังคม จะต้องแสดงความจริงใจและให้ความชัดเจนค่ะว่าจะนำร่างกฎหมายดังกล่าวของภาคประชาชนนั้น พิจารณาให้ทันในสมัยประชุมนี้หรือไม่นะคะ หลังจากถูกนำมาเป็นข้ออ้างขอขยายเวลาการประชุมรัฐสภาอย่างไม่มีกำหนด แต่ขณะนี้มีเพียงการประชุมเพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญเพียงอย่างเดียวค่ะ นางสาววิไลวรรณแซ่เตียรองประธานคณะกรรมการสมานฉันท์แรงงานไทยในฐานะประธานคณะทำงานผลักดันร่างกฎหมายประกันสังคมพร้อมด้วยแรงงานกว่า ยี่สิบ คนมายื่นหนังสือต่อประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อขอให้เร่งพิจารณาร่างกฎหมายประกันสังคมที่ยังค้างในสภาให้ทันในสมัยประชุมนี้แต่ไม่มีใครออกมารับหนังสือค่ะ นางสาววิไลวรรณกล่าวว่าสาเหตุที่ต้องมาทวงถามความคืบหน้าการพิจารณาร่างกฎหมายประกันสังคมฉบับผู้ใช้แรงงานหลังที่มายื่นหนังสือเรียกร้องให้มีการพิจารณาแล้วถึงสามครั้งตั้งแต่วันที่แปดวันที่ยี่สิบสองมีนาคมและวันที่ห้าเมษายนที่ผ่านมาว่าเป็นเพราะตั้งแต่วันที่สิบแปดเมษายนที่ผ่านมานั้นยังไม่มีการหยิบยกร่างกฎหมายประกันสังคมหรือร่างกฎหมายภาคประชาชนฉบับอื่นๆมาพิจารณาตามที่รัฐสภานำมาเป็นข้ออ้างในการขอขยายเวลาการประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญนิติบัญญัติปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ออกไปอย่างไม่มีกำหนด มีเพียงการพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญเท่านั้นดังนั้นจึงเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรประธานวิปรัฐบาลและวิปฝ่ายค้านรวมถึงคณะกรรมาธิการแรงงานออกมาให้ความชัดเจนและแสดงความจริงใจในเรื่องนี้
ซึ่งตั้งแต่จากวันนั้นมาจนถึงวันนี้เราก็จะเห็นว่ามันไม่ได้เป็นไปตามที่ที่ได้รับปากเราไว้ เพราะวันนี้เรามาก็ไม่ได้มีใครมารับหนังสือเรานะตามที่เราได้มีการประสานงานล่วงหน้าไปก่อน ฉะนั้นนะนะคะที่เรามาวันนี้ก็เพื่อพิสูจน์ความจริงใจของรัฐบาลนะคะที่จะมีความจริงใจที่บอกว่าที่จะมีความจริงใจในการที่จะผลักดันร่างประกันสังคมเข้าสู่สภาในให้ทันสมัยนี้จริงหรือเปล่า
นางสาววิไลวรรณยืนยันว่าจะผลักดันร่างกฎหมายประกันสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยหลังจากนี้ค่ะก็จะลงพื้นที่เพื่อให้ความรู้กับผู้ใช้แรงงานเกี่ยวกับร่างกฎหมายดังกล่าวพร้อมทั้งจัดเวทีประชาพิจารณ์รวมถึงหารือถึงมาตรการในการกดดันรัฐบาลต่อไปเพราะกฎหมายฉบับนี้เป็นกฎหมายที่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจำนวน หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อยหกสิบสี่ คนเป็นผู้เสนอ